สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราพามาดูนะคะ มันเทศนะคะ อายุประมาณ 16-17 วันได้แล้ว ตอนนี้นะคะก็ติดรากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เราปลูกมันเทศนะคะ 3 สายพันธุ์เลย ก็จะมีมันแครอท อันนี้มันม่วงนะคะ แล้วก็มันขาวผักกาด วันนี้นะคะเราจะทำการฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เวลาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ก็พยายามอย่าให้โดนยอดมันเทศนะคะ เราฉีดช่วงนี้เพราะว่าเวลามันเทศนะคะ เขาแตกยอดไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยฉีดยากขึ้น เพราะว่ามันจะต้องไปโดนยอดนะคะ แล้วก็จะเกิดความเสียหาย แล้วก็ฉีดยาเสร็จเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยรอบแรกนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้เราจะใช้ปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะคะ เดินโรยตามร่องมันเทศเลย ตรงนี้นะคะ อายุ 15-16 วันนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ยอดมันเทศก็จะงามเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาโดนฝนเนาะ บางทีฝนตกบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ยอดมันเทศงามเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นผลผลิตกันว่าตรงนี้เราจะได้เยอะแค่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ